สวัสดีครับสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ <coughs> อ่ะ วันนี้ก็ พูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับศักยภาพการสร้างรายได้เนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูหลังบ้านนิดนึงนะครับเผื่อพี่ๆท่านไหน ยังไม่รู้ว่าเข้าไปดูยังไงนะครับศักยภาพ ของการสร้างรายได้มันอยู่ตรงไหนนะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกันไปนะครับ เข้ามาดูหลังบ้านนะครับ เข้าไปเดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ แล้วก็ไปที่ อย่าไปสนใจได้ไล่นะครับ <laughs> ผมก็แค่นี้นะครับแค่นี้ ผู้ติดตามไม่เยอะนะผู้ติดตามแล้วก็ไปที่ การสร้างรายได้จากเนื้อหานะครับพี่ๆ <coughs> รายได้ก็เยอะนะครับ เยอะมากนะครับรายได้ผม <laughs> ไปเข้าไปดูตรงไหนดูตรงนี้นะครับโอกาสในการสร้างรายได้ของคุณนะครับเข้าไปนะครับ นี่นะอันนี้สำคัญอยู่นะครับ <coughs> นี่มาดูสามข้อนี้นะมาดูสามข้อนี้นะครับ ความเป็นต้นฉบับของเนื้อหานะครับคลิกเข้าไปนี่แล้วก็อ่านนะครับความเป็นต้นฉบับของเนื้อหา คืออะไรนะครับเนื้อหาของคุณมีเอกลักษณ์มากเพียงใดและผลิต โดยบุคคลหรือบริษัท การผลิตเดียวกันกับที่โพสต์เนื้อหาใช่หรือไม่นะครับ นี่นะพี่ๆก็เข้าไปอ่านดูนะครับ แล้วก็มีความเชื่อมั่นนะครับสร้างเนื้อหา ต้นฉบับคุณภาพสูง นะครับแชร์ตัวตนที่แท้จริงของคุณให้โลกเห็นเนี่ยประมาณนี้นะครับ ดูแลเนื้อหาให้เหมาะสมสำหรับทุกคนนี่ แล้วก็มีการเข้าถึงทั่วโลกนี่นะครับ มีประเทศไหนที่ไปถึงได้นะครับนี่เซาท์เกาหลี United States นะครับอ่านี่การเข้าถึง ทั่วโลกคือกลุ่มเป้าหมายของคุณ อ่าอยู่มาก ที่สุดก็คือไทยแลนด์เรานี่เองนะครับ โอเคนี่ก็เข้าไปเช็คดูนะครับหลังบ้านอยู่ว่างๆก็เข้าไปเช็คดูได้นะครับประมาณนี้ นะ นะครับ <coughs> โอเคนะครับ ถ้าข้อมูลเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับวันนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับหวังว่าข้อมูล นะครับ จะมีประโยชน์นะครับ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ